อยู่ตั้งแต่นี่แหละครับนี่
สวนยางพาราท้ายหมู่บ้านสายโทนหนึ่งใต้ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อกว่า
ตั้งแต่นี่แหละนู่น ถึง สะพานนู่นนะ เห็นสะพานไหมครับนี่
40 ปีก่อนค่ะเคยเป็นพื้นที่ที่ชาวกัมพูชาหลายคนหนีภัยสงครามกลุ่มเขมรแดงช่วงสู้รบกับกองกำลังเวียดนามเพื่อเข้ามาลี้ภัยเป็นเวลานาน
ไป
3-4 เดือนก่อนที่จะถูกทหารไทยผลักดันออกนอกพื้นที่ไปยังศูนย์อพยพหรือว่าค่ายผู้ลี้ภัยเขาอีด่างจังหวัดปราจีนบุรี
ป่าคาแล้ว แดง
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อประมาณปี
เมียนแดงมันเอาเวียดนามมาไล่เซขึ้นจังหวัดสระแก้ว
2526 มีชาวกัมพูชาทั้งเด็กผู้ชายผู้หญิงและผู้สูงอายุจำนวนมาก
ปี 2
อพยพหนีภัยสงครามเข้ามาลี้ภัยมาสร้างเพิงพักอาศัยในบริเวณสวนยูคาลิปตัส
21ครับ
แม้ว่าชาวกัมพูชาที่ลี้ภัยไม่ได้ทำร้ายประชาชนคนไทย
ของ
แต่ชาวบ้านตอนนั้นบอกว่าไม่กล้าเข้าไปทำไร่ทำสวน และหากทหารไม่ผลักดันชาวกัมพูชากลุ่มนี้ซึ่งมาลี้ภัยในพื้นที่ออกจากตอนนั้นทุกวันนี้น่าจะเกิดปัญหาไม่ต่างจากที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว
ใช่ไหม
ไม่ได้ให้อยู่ครับแต่ว่าเขา
โอ้ มันเข้ามาอยู่เลยหนีภัยมา
หนีภัยมาจาก ตอนนั้นมันสมัยเวียดนาม บุกเขมรใช่ไหมครับ แล้วเวียดนามมันมาตีช่องบุก ตีช่องบุกแตกเขมรต้องดันขึ้นมานี้
ต้องล่นลงมาไทย
ครับล่นมาไทยก็ไทยเขาก็ ผลักดัน ขึ้นไปเขาอีด่าง
คือช่วยเหลือ
อยู่ประมาณ เกือบ3 เดือนนะครับอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าไม่ผลักดันจะเป็นยังไงเหมือนกับ
เหมือนกับน้องจานนะครับ
เออ ถ้าผลักดันเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยแหละมันเป็น ไอ เป็นดีไม่ดีก็เป็นแผ่นดินของมันแหละ
มันยึดเลย
นั่นแหละ ดีแต่ทหารไทย แม่ทัพภาคที่2แต่ก่อน แกไว้ทันใช่ไหมแกรีบ ผลักดันแล้วก็
ส่ง
ส่ง
ไปลี้ภัย
ลี้ภัยไปเขาอีด่าง
ชาวบ้านยังเรียกร้องให้ปิดจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับช่องจุ๊บโกกีอำเภอบันเตอำปึลจังหวัดอุดรมีชัยค่ะจุดนี้อยู่ห่างจากอำเภอบ้านกรวดประมาณ15 กิโลเมตรเนื่องจากชาวบ้านไม่ไว้ใจชาวกัมพูชาซึ่งอาจจะแฝงตัวเข้ามาหาข้อมูลอย่างฝั่งประเทศไทย และการปิดจุดผ่อนปรนจะกระทบกับการค้าขายรวมถึงบ่อนคาสิโนซึ่งตั้งอยู่ห่างจากจุดผ่านแดนประมาณ 200-300 เมตร ซึ่งที่ผ่านมาอนุญาตให้เฉพาะชาวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์สามารถข้ามจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูได้ค่ะ